สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ วันแห่งความรักนั่นเอง มาพบกับ4สหายเทรดเดอร์นะคะ มาดูมุมมองทองคำกันดีกว่า เริ่มต้นที่ Time Frame Month เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Month ก็ยังคงมีทิศทางขาขึ้นเนาะ ราคากับ EMA นะคะ ยังคงมีระยะห่างระหว่างกันอยู่นะคะ บ่งบอกว่าความเป็นเทรนยังไม่จบเนาะ ส่วนสวิงที่เราสังเกตนะคะ ก็คือสวิงนี้ราคาขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักแล้วก็ขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีการพักตัวแล้ว 3 ครั้งเนาะ ก็บ่งบอกได้ว่าอาจจะเป็นช่วงท้ายๆ หรือว่าช่วงปลายๆของการเคลื่อนที่นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็น A B C X A B C นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นใน time frame นี้ก็คือ ราคาเขาเกิด Classic Divergence นะคะตรงนี้ แต่ Classic Di แล้วเขาจะเปลี่ยนทิศทางเลยหรือเปล่า หรือว่าจะแค่พักตัวออกข้าง เดี๋ยวเราต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ มีโอกาสเหมือนกันที่เขาจะพักตัวออกข้างนะคะ พอๆกันกับตรงนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่ง อย่างนี้นะคะ อันนี้มุมมองแรกนะคะ กับอีกมุมมองหนึ่งก็คือราคาไม่ยอมกลับตัวเนาะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไป อาจจะทำลายไดนะคะ แล้วก็ลงมาเกิดฮิตใน time frame ย่อย แล้วก็ขึ้นไปได้อีกสวิงหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ส่วนตัวให้น้ำหนักอย่างแรกมากกว่านะคะณ time frame นี้ พอ drop มาที่ time frame week นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูว่าไอชุดการเคลื่อนที่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เคลื่อนที่ครบหรือว่าจบชุดการเคลื่อนที่หรือยังนะคะ พอ drop ลงมาตรงนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าราคาปรับตัวขึ้นมา เกิดการพักตัวนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมา ซึ่งใน time frame นี้นะคะ ยังเห็นชุดการพักตัวของเขาเนี่ยแค่1ครั้งนะคะ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ราคากับ EMA นะคะ ก็ยังคงมีระยะห่างระหว่างกันอยู่นะคะ ส่วนตัวก็เลยยังให้น้ำหนักว่าตรงนี้ยังไม่จบเนาะ อาจจะมีการพักตัวอีกครั้งใหญ่ๆ พอๆกันกับตรงนี้แล้วปรับตัวขึ้นต่ออย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะเริ่มพักตัวหรือยังเนี่ย อาจจะยังไม่เห็นใน time frame นี้เนาะ เพราะว่าไอการเคลื่อนที่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ของเขาเป็นแท่งเทียนสีเขียวทั้งหมดเลย บ่งบอกว่าความเป็นเทรนค่อนข้างมากแบบค่อนข้าง strong เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูชุดการเคลื่อนที่ใน time frame day กันนะคะ พอ drop มาที่ time frame day นะคะเราก็จะมาโฟกัสแค่ที่สวิงตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะ จะเห็นได้ว่าราคากับ EMA นะคะ ก็ยังคงมีระยะห่างระหว่างกันอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีทิศทางขาขึ้นแน่ๆนะคะ เพราะว่ามี swing high swing low ยกขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดสัญญาณ classic div อะไรนะคะ ณ time frame นี้ เดี๋ยวขอวาดชุดการเคลื่อนที่ไปก่อน ขึ้นพัก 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 ขึ้นพักนะคะ จะเห็นว่าราคานะคะเกิดการพักตัวหลายครั้งมากแล้วนะคะ ส่วนตัวก็เลยมองว่าตอนนี้นะคะน่าจะเป็นช่วงท้ายๆหรือว่าช่วงปลายๆของชุดการเคลื่อนที่ จริงๆเราบอกกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันน่าจะเป็นชุดท้ายๆปลายๆตั้งแต่ช่วงที่มันอยู่แถวๆนี้แล้วเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ EMA เขายังคงสนับสนุนให้ขึ้นได้ค่ะ ความเป็นเทรนด์ยังคงแข็งแรง ราคามันก็เลยไม่ยอมปรับตัวลงสักทีนะคะ แล้วณตอนนี้นะคะ time frame นี้ Day ก็ยังคง support หน้า buy Week Month เองก็ยังคง support หน้า buy นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนทิศทางหรือว่าเปลี่ยนชุดการเคลื่อนที่ได้หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นนะคะ Day Week Month หน้า buy ยังคงได้เปรียบถึงแม้เราจะมองว่าราคาน่าจะอยู่ช่วงท้ายๆ หรือว่าช่วงปลายของการเคลื่อนที่ก็ตามนะคะพอ drop มาที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ time frame 4 ชั่วโมงจะเห็นว่าราคานะคะ ตรงนี้เขาเกิดสัญญาณ hidden divergence เนาะ hit แล้วราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นไป แล้วย้อนกลับมา retest ตรงนี้ก็จะกลายเป็นนี่อันนี้เป็นเบรกนะคะ ราคาเบรกขึ้นไปกลับมา retest ด้านในตรงนี้น่าจะมีสัญญาณ hit แล้วแล้วก็รอ confirm ที่จะเข้าเทรดได้เนาะ ณ ปัจจุบันตอนนี้เขาราคามาติดที่โซนต้นกำเนิดบริเวณนี้นะคะ มุมมองในวันนี้เนาะ หากราคาเขาไม่สามารถชนะโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ไปได้นะคะ ก็จะเกิดสัญญาณฮิตแต่ว่าไม่สามารถทำ new high แล้วปรับตัวออกข้างแบบนี้ ตรงนี้อาจจะเกิดข้าม segment อย่างนี้ อย่างนี้ก็เป็นไปได้ อันนี้มุมมองแรกนะคะ อันนี้ในกรณีที่ราคาเขาไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณแถวๆนี้ไปได้นะคะ กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกว่า time frame day week month เนาะ หน้า buy ยังคงได้เปรียบนะคะ ปรากฏว่าราคาเขาปรับตัวขึ้นมากลับมา retest ใช่ไหมคะ ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้เกิดการพักตัว แล้ว EMA ยังคง support อยู่เนาะ เราก็อาจจะหา buy ขึ้นไป ตรงนี้ขึ้นมาเขาอาจจะเกิดสัญญาณ Classic Divergence ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วค่อยปรับตัว พักตัวใหญ่ขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่งก็คือ ราคาน่าจะสามารถขึ้นต่อได้ตามทิศทางเดิมเนาะ แต่พอ drop มาที่ time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่า ชุดการเคลื่อนที่ของเขาเนาะ ราคาขึ้นพักขึ้นแล้วก็เกิดการพักตัวใหญ่ๆ และตรงนี้อีกอย่างหนึ่งตรงนี้เกิดสัญญาณ Classic Divergence นะคะ ก็เดี๋ยวรอราคาย่อลงมาก่อนละกันนะคะว่าแล้วดูแถวๆนี้ ว่าราคาเขาทำยังไงนะ ถ้าราคาลงมาเกิดสัญญาณฮิตนะคะ แล้วราคาขึ้นไปไม่สามารถชนะแถวๆนี้ได้ แล้วเริ่มที่จะพักตัวออกข้างกว้างๆลงมาพักตัวออกข้างกว้างๆอย่างนี้ EMA จากเดิมที่ช้อนอยู่ก็จะเริ่มตัดแล้วก็กดนะคะ อันนี้เราจะ follow sell แถวๆนี้ อันนี้มุมมองหนึ่ง แต่ถ้าราคาเขาปรับตัวลงมาเกิดสัญญาณฮิตนะคะ แล้วราคาขึ้นไป ลงมาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดแถวๆนี้ แล้วตรงนี้ อย่างนี้ EMA จากเดิมที่อยู่อย่างนี้ก็จะ อย่างนี้ อันนี้เราก็จะเลือกที่จะ buy นะคะ แล้วก็ดูอีกทีหนึ่งว่าเขาสามารถผ่าน high ตรงนี้ไปได้ไหม ถ้าผ่านไปได้นะคะ เขาก็จะไป new high แต่ถ้าผ่านไม่ได้ เขาก็มีโอกาสที่จะออกข้าง แล้วก็เกิดเป็นอีกภาพหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืม confirm ก่อนเข้าเทรดนะคะ รออยู่ในจุดที่มั่นใจหรือว่าจุดที่ใช่แล้วค่อยเข้าเทรดกันนะคะ สำหรับวันนี้มีประมาณนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ